สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี่คือรายการ
ยักษ์เขียว
เขียวนั่นเองนะครับ วันนี้กลับมาพบกับพี่ยักษ์เขียวนะครับ และน้องยักษ์คิ้วคนเดิมของเรานี่เองนะครับคุณหน้าคุณตากันแล้วไม่ต้องแนะนำตัวแล้ววันนี้
อืมค่ะ ใช่แล้วค่ะ เป็นน้องยักษ์คิ้วค่ะ
โอเค วันนี้เราพามาดูต้นนี้ฮะเข้าเรื่องเลยเพราะโอ้โหมันเจ๋งมากนะครับ เต่าร้างนั่นเองนะครับ
ทำไมถึงชื่อต้นเต่าร้างคะ
ใช่ต้นเต่าร้างเนี่ยไม่ใช่เต่านะครับ แต่เป็นต้นไม้
ค่ะ
แล้วเป็นปาล์มชนิดหนึ่งอ่าแต่ทำไมถึงชื่อเต่าร้าง
อ่า
เต่ามันจะร้าง บางที่ก็เรียกว่าเต่ารั้ง
ทำไมอะคะ
รั้งแบบดึงรั้งอะไรอย่างเงี้ยฮะที่มาของชื่อเนี่ยนะครับพี่ยักษ์เขียวเรียนให้ทราบไว้ก่อนว่ามันมีหลากหลาย
อ่าค่ะ
มันอาจจะมีตำนานนู้นตำนานนี้มีการเล่าขานอะไรมาหลายอย่างนะฮะแต่พี่ยักษ์เขียวเคยได้ยินมาอย่างหนึ่งแล้วจะเล่าให้ฟังน่าสนใจมากแล้วมันเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของต้นเต่าร้างนี้ด้วยนะชื่อเต่าร้างเต่ารั้งเนี่ยมันมาจากการออกดอกออกผลของไอ้ต้นนี้นี่เองน้องยักษ์คิ้วดูมันจะออกดอกออกผลเนี่ยตั้งแต่ยอดแล้วก็ไล่ลงมาข้างล่างเห็นไหมฮะ
ทำไมคะมัน ค่ะ อ๋อสีเข้มแล้ว
ข้างบนนู้นนี่แห้งละผลร่วงหมดแล้วไล่ลงมานี่ผลเขียวอันนี้ไล่มานี่ยังไม่ออกดอกเลยนี่ดอกกำลังตูมอยู่เห็นไหมมันจะออกจากข้างบนแล้วไล่ลงมาข้างล่างนะครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ถือว่าเป็นความพิเศษ
ใช่แล้วแบบค่อยๆไล่ไล่ไล่มาแล้วเมื่อไหร่ที่ออกมาถึงข้างล่างสุดจนเต่าเนี่ยรั้งได้ถึงเนี่ยมันจะตาย
เต่าตายเหรอคะ
ไม่ใช่เต่าตายต้นไม้ตาย
อ๋อ อ๋อต้นไม้ตาย
เออ แหม
อ้าวทำไม
แล้วเต่ามันร้างมันจะไปตายยังไงล่ะเธอ อันนี้ก็เป็นที่มาของชื่ออย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ
อ๋อ
แต่โดยปกติแล้วไอ้เต่าร้างเนี่ยมันจะมีหลายแบบ มันจะมีเต่าร้างที่ขึ้นเป็นกอกับขึ้นต้นเดี่ยวๆนะครับอย่างขึ้นเป็นกอเงี้ย ถ้าเต่ามันร้างถึงไอ้ต้นนี้นะ มันตายต้นเดียวนะ ต้นอื่นๆในกอมันก็จะยังอยู่
อ๋อ
แต่ละต้นก็จะมีดอกมีผลของมันอะไรอย่างนี้ซึ่งไอ้เต่าร้างที่เป็นกอเนี่ยชื่อเป็นทางการชื่อเต่าร้างแดงขึ้นเป็นกอที่เยอะแยะเลยไอ้พวกเต่าร้างพวกเนี้ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าไอ้เต่าเต่าร้างที่เป็นกอเนี่ยคนชอบใช้กันมากก่อนหน้านี้
อ๋อ เพราะว่าอะไรคะ
ใช้แบบใช่มันมันสวยมันปลูกประดับในสวนต่างๆ
สวย เต่าล้างแดง
อืมที่ขึ้นเป็นกอเนี่ยฮะ
อ่ะแล้วมันมีสีแดงป่ะคะ
เออ ผลสุกมันเป็นสีแดงนะแล้วที่ชอบใช้กันมากเนี่ยเพราะให้บรรยากาศของสวน tropical ไงอ่าเป็นกอเห็นไหมใบมันสีไง
อ่า สีแบบเขียวเข้มอืม
เขียวเข้มเลยนะครับแล้วขึ้นแน่นๆรกๆเป็นกอเขียวชอุ่มชุ่มชื้นอะไรอย่างนี้ให้บรรยากาศของสวน tropical ได้ดีเพราะนั้นคนชอบใช้กันมากนะครับ
อืม
อ้าวนี่น้องยักษ์คิ้ว
ค่ะ
ดูนี่ฮะใบของเต่าร้างเนี่ยเห็นไหมสังเกตไหมมันพิเศษนะฮะถ้าใบอย่างมะพร้าวอะไรทั่วไปเนี่ยนะมันจะเป็นแบบแหลมๆแหลมๆไปแค่นี้ใช่ไหมหรือไม่ถ้าแบบใบแบบต้นตาลเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นแฉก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 
อืม เป็นมือ
เป็นแบบมือแต่เนี้ยใบมันออกมาแล้วมันมีแยกออกไปอีกเนี่ยเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเนี่ยมันเหมือนหางปลาเลย
เหมือนจริงๆ
เออ
เหมือนจริงๆค่ะ
ฝรั่งเขาเรียก fish tail palm ไงฮะอันเนี้ยเนี่ยเห็นไหมฮะนี่คือความพิเศษของมันที่ไม่เหมือนปาล์มไหนๆเลยนี่เป็นเอกลักษณ์เลยได้เห็นอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยเต่าร้างชัดเจนนะครับแล้วก็เนี่ยดูถ้าเต่าร้างแดงนี่คือไอ้ต้นนี้แหละเนี่ย
อ่า อ๋อที่ขึ้นเป็นกอ
มันจะขึ้นเป็นกอ อืม
อ๋อไม่เหมือนกับเมื่อกี้
ใช่ ใช่ครับใช่ครับเนี่ยขึ้นเป็นกอนะครับต้นเมื่อกี้เดาว่าอาจจะเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้แตกเป็นกอเท่านั้นเองเออนะครับหรืออาจจะมีการตัดกอมันออกเลยเลยก็แล้วแต่นะครับคือถ้ามันเป็นต้นเดียวถ้าเต่าร้างยักษ์จะมันใหญ่แบบมันใหญ่แบบ
อ่า แต่ว่า อ๋อ
ใหญ่เลยอ่ะนี่ก็เนี่ยมีลูกมีผลเหมือนกันเนี่ยต้องระวังนะ
ผลก็สีแดง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยพวกนี้ตกตกอยู่เนี่ยอย่าไปโดน <laughs> อย่าไปจับเล่นใช่ไหมคันยิบ
อุ้ย
เต่าร้างอีกประเภทหนึ่งคือเต่าร้างยักษ์
ต้นนี้ต้องใหญ่แน่นอน
ก็ชื่อยักษ์ไงเต่าเต่าร้างยักษ์ถ้าอยากไปดูเนี่ยนะเป็นไม้ถิ่นเดียวของไทยนะเต่าร้างยักษ์เมืองน่านเต่าร้างยักษ์เมืองน่านเนี่ยโอ้โหต้นแบบใหญ่เลยนะแล้วสูงสี่สิบเมตรอีกเหมือนกัน
ถูกต้อง สี่สิบอีกแล้ว
อีกแล้วครับเจอน้องยักษ์คิ้วด้วยก็สี่สิบเมตรทุกทีอัดทุกทีเลยูฮะเมืองไทยสูงได้แค่ไหนก็ปลูกไม่แค่นั้นอย่าไปปลูกต้นไม้เตี้ยๆแต่ว่าอันนี้ยากหน่อยเพราะว่ามันขึ้นอยู่แต่แบบที่สูงจากระดับน้ำทะเลขึ้นบนเขาอะไรเงี้ยฮะก็ในไทยก็เจอที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาที่น่านนะครับถ้าใครสนใจตามไปดูนะครับก็จะเห็นว่าเหมือนป่าดึกดำบรรพ์ป่าโบราณป่าอะไรอย่างนี้เลยอ่ะเพราะนั่นก็มีอยู่สองแบบสิ่งที่เต่าร้างเนี่ยมันแตกต่างจากปาล์มทั่วๆไปอีกอย่างก็คือ
ถ ก ค่ะ อืม ค่ะ อื ม อ่า อืม คือ
ใบของมัน
ดูตรงนี้ก็แตกต่าง
พอพอเห็นอยู่นะปาล์มปกติเนี่ยถ้าไม่เป็นแบบเหมือนขนนกก็จะเป็นแบบเหมือนมือเหมือนต้นตาลอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะต้นตาลกับต้นมะพร้าวอ่ะนึกงี้แล้วกันนะครับแต่เนี่ยใบมันออกมาเนี่ยแฉกๆจะออกมาเหมือนเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม่นะครับฝรั่งเรียก
อ่าใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ใช
fish tail palm
อ๋อ
อ่าเป็นปาล์มแบบแบบหางปลาอย่างเงี้ย มันทำให้เต่าร้างเนี่ยมันมีหน้าตาต่างกับต้นอื่นๆทั่วไปไงเรื่องผลมันเนี่ยเคยกินไหม
อันนี้ กินได้เหรอคะ
บางคนกินนะ
ผลเนี่ยเหรอคะ
เต่าร้างเนี่ยบางคนกินผลมันนะแต่ต้องมีกรรมวิธีในการทำเพราะผลมันเนี่ยมีพิษ
อ๋อ อ้าวแล้วมันกินได้เหรอคะ
บางคนกินได้แต่
แต่กินสดๆไม่ได้
พิษของมันเนี่ยอยู่ที่ผิวของผลของมัน มันเหมือนจะมีแบบมันมีขนเล็กๆไอ้ขนเล็กๆของมันเนี่ยมันคือแคลเซียมออกซาเลตคริสตัล
อ๋อ ศัพท์วิชาการ
งงไหม การมา
อีกแล้ว
มัน มันจะเป็นเกล็ดแบบเหมือนเหมือนเป็นหนามเล็กๆเนี่ยครับพอทิ่มเข้าไปหรือโดนในมือแล้วมันจะทำให้แบบคันมากอักเสบแดงคันยิบเลยอ่ะ
อ๋อ
เหมือนหมามุ้ยอย่างนี้เลยฮะทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันก็จะหายมันก็จะดีขึ้นนะครับก็ไม่ถึงตายแต่อย่าให้เข้าตรงเข้าตาหรืออย่ากินเข้าไปให้มันเป็นเรื่องเป็นราวแล้วกันถ้าแตะเฉยๆนี่ก็คันยิบแล้วก็แย่แล้วนะฮะ
อืมค่ะ ก็คือเราไปโดนไม่ได้ใช่ไหมคะ
นะครับ ไม่ได้เลยเต่าร้างเนี่ยถึงแม้ว่าจะให้บรรยากาศที่ดีมากแต่ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้งาน
อย่างนี้จับได้จับได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่ดอกๆอะไรเงี้ยได้อยู่แต่ผลมันเนี่ยแหละฮะอันตรายนะครับนะนี่ก็คือเต่าร้างนะครับ
อ๋อ ถือว่าเป็นความรู้
อืม
อ่า
วันนี้เรารู้จักต้นเต่าร้างกันแล้วนะครับนะเพราะนั้นเต่าร้างก็จะมีเต่าร้างที่เป็นต้นเดี่ยวกับเป็นต้นกอลองไปเลือกใช้กันดูนะครับว่าอะไรเหมาะสมไม่เหมาะสมยังไงเออมีพิษมีอะไรต่ออะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็อยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับแล้วก็ยินดีหรือว่าอยากดูต้นอะไรเป็นพิเศษนะครับถ้ามีโอกาส
เต่าร้างอืม สวยงามมีพิษใดๆอะไรยังไงนะคะ อ๋อ คอมเมนต์มาเลย
พี่ยักษ์เขียวจะจัดให้นะครับแน่นอนอ้าวเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์นี้ลากันไปก่อนนะครับกับต้นเต่าร้างนี่เองนะครับกับรายการ
ได้เลย ไปค่ะ ยักษ์เขีย
เขียวนะครับสวัสดีครับ
ว สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย